ประเทศไทย 126 เฟเธอร์เวทเอา มาในอดีตที่ผ่านมานี่ยอดมวยเลยล้วนๆก็คือชั่วโมงเพชรนะครับก็ชั่วโมงหรือว่า5พลังเอา มาดูมาตีได้หรือยังนะครับยังสอดในไม่ได้นะครับโยธินเอาแจ็ค
นั่นแหละครับวงในต้องบอกว่าโยธินตีได้ทุกท่านะครับนี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาอ้าว ชายล่าครับอ้าวเนี่ยครับกลับมาเด้งตีเข่าขวาครับ หาเหลี่ยมครับเนี่ยครับโอ้ยข้อแขนนี่ต้องบอกว่าแข็งมากๆเลยครับอ้าวโหนแล้วครับมีจังหวะให้เด้งไหมเด้งได้ไหมเข่าขวาตึ๊บเข้าไป
เอาสองเด้งไปแล้วเอา โอ้โหแม่โอ้โห ดีว่าชงอ่อนไม่นิดนะครับถ้าแกหน่อยนี่แม่โหนกแก้มเลยเอาติดอีกโอ้โหดูดิแกมาแบบรถบนถนนเลยมาเรื่อยๆใช้ด้านซ้ายไป เอาขวาตัดโยธินเข้าติด ไม่ปั๊บไม่ปล้ำไม่ปะทะด้วยขอ ออกที่มือเอาซ้ายไป
นั่นแหละครับถีบขวานำเข้าไปครับเดินถึงตัวอย่างเดียวครับแล้วก็เนี่ยครับเกาะในได้ ลายแขนล็อกได้แล้วเนี่ยครับลูกเก่งของโยธินเครื่องหมายการค้าครับ signature ของเขาอยู่ตรงนี้เลยครับ
โอ้โหนี่นะครับพอบีบแล้วนี่เรียบร้อยเลยนะครับดูดิแกหิ้วเลยอ่ะหิ้วเลยอ่ะแล้วเท่าๆกันอย่างนี้ด้วยโยธินต้องว่าชอบเหลือเกินโอ้โหแกพาทัวร์เลยนะครับโยธินไทล่าหนีไม่ออกเอาหมัดไปเตะหมัด มาเตะซ้ายได้ทีหนึ่งเอามันโอ้เตะได้เหมือนกันนะครับ
นั่นแหละครับ ต้องดันแล้วครับทัก
ก็ ใครก็กินยากนะครับ เพราะว่าต่อยมาโดยมากก็จะตัวเล็กด้วยต่อน้ำหนักด้วยวันนี้ไม่ต่อเยอะ ต่อแค่2 ปอนด์เฉยๆเลยอ่ะโยธิน24ชายล่า26แต่ว่าชายล่านั้นมาก็จริงแต่ไม่สูง ฉะนั้นซ้าย
ไล่หลังแล้วครับจวนเจี๊ยบเต็มทีนะครับ สามเหลี่ยมมุมกลางแข้งซ้าย
เป็นผู้ชนะคะแนนนะครับอย่างเอกฉันท์ครับ